เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋านะคะ มารีวิวอีกแล้วนะคะ น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ขอแหวกแนวนะคะ มารีวิวกับรถสไตล์ผู้บริหารนะคะ กับ โตโยต้า แคมรี่ ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ ใครตามหาใครรอคอยนะคะ รีบๆเลย มีมาไม่บ่อยนะคะ ราคาสามารถจับต้องได้ค่ะ คันนี้ราคาไม่ถึง ห้าแสน นะ ไม่วิ่งน้อยนะคะ คันนี้ราคาที่เพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่ชื่นชอบอยากได้รถสภาพเดิมสวยเดิม แล้วก็สีเดิมๆจากโรงงานแบบนี้ห้ามพลาดเลย เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปดูรายละเอียดรอบตัวรถกันว่าคันนี้น่าสนใจยังไงนะคะ มาดูความสวยของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอก แล้วก็มีขอบโครเมียมมาให้นะคะ ส่วนกระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ แถวเล็กๆแบบนี้เลย แล้วก็สีดำเป็นโนแบ็กแล้วก็กันชน ส่วนทะเบียนนะคะ ห้าแปดสามหนึ่ง ทะเบียนกรุงเทพ ตัวนี้ได้ไปพร้อมกับตัวรถค่ะนะคะ เป็นสภาพรถเดิมจากโรงงานไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำนะคะ สีเดิมนะคะ ทั้งคันเลย รถไม่เคยผ่านการกลับสีกอไมมาแต่อย่างใดนะคะ คันนี้ไมวิ่งเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะคะ สามารถตรวจสภาพเช็คศูนย์ได้เลยทั่วประเทศนะคะ ของโชว์รูมโตโยต้านะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์เน้นคัดรถสวยเกรด A อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าที่ได้ไปก็รถจะสภาพเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นแม็กอัลลอยนะคะ แบบนี้นะคะ มาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ดอกยางใช้ได้อีกยาวๆนานๆเลย ได้ยางของดอนลอปอย่างดีเลยนะคะ สภาพใต้ซุ้มล้อใหม่เดิมทั้งคันนะคะ ก็คือรถไม่เคยปรับสภาพไม่เคยแก้ไขนะคะ ดัดแปลงมาแต่อย่างใดเลยนะคะ สัญลักษณ์ด้านข้างนะคะ เป็น วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเครื่องยนต์นั่นเอง ส่วนกระจกมองข้างนะคะ เป็นไฟเลี้ยวพับกระจกอัตโนมัติเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาในส่วนของสีรอบตัวรถนะคะ สภาพใหม่ๆ สวยๆ กริบๆ แบบนี้ รับประกันเลยนะคะ ลูกค้าวันรับรถได้รถสวยกว่าที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวไว้กว่าแน่นอนนะคะ เพราะว่าจะมีการล้างทำความสะอาดค่ะ สีเคลือบเงาให้อีกหนึ่งรอบแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษีพรบนะคะ น้ำมันเครื่อง ตรงนี้น้องจ๊ะจ๋าดูแลให้ลูกค้าหมดทั้งหมดเลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะ สภาพได้ไปก็พร้อมใช้งานเลย ขอบกระจกนะคะ ตรงนี้ก็เป็นของเดิมๆนะคะ เป็นแบบโครเมียมยาวไปถึงประตูที่สองนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์โตโยต้านี่คะติดมากับกระจกนะคะ บอกได้เลยว่าตรงนี้ติดกระจกมาจากโรงงานไม่เคยผ่านการ เปลี่ยนมาแต่อย่างใดเลยนะคะ ส่วนที่จับมือเปิดนะคะ จะเป็นในส่วนของสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ยังเป็นแบบ กุญแจไขอยู่นะคะ ยังไม่ได้เป็นกุญแจรีโมทเนาะ ตัวนี้นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ สภาพภายในนะคะ แผงประตูเดิมๆ รอยเม็ดอาร์คยังอยู่ ซิปขอบประตูนะคะ แผงประตูเป็นสีเบจแล้วก็ตัดด้วยสีน้ำตาลลายไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า ปุ่มปรับกระจกไฟฟ้า ปุ่มเซ็นทรัลล็อก อยู่ที่แผงประตูนะคะ ตรงที่มือจับเปิดของฝั่งคนขับเลย แล้วก็ถัดมานะคะ ในส่วนของพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังสีดำนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยไม่เคยผ่านการแก้ไขดัดแปลงแต่อย่างใดเนาะ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทได้รถสไตล์ผู้บริหารนะคะ แนวซีดานนะคะ รถหรูนะคะ บอกได้เลยว่าทำยังไงก็ไม่ขาดทุนนะคะ ต่อให้ขับอีก สี่ห้า ปีนะคะ อยากขายที่เพชรยนต์เรารับซื้อเหมือนเดิมแน่นอน แล้วมาดูจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะของ โตโยต้า แคมรี่ นะคะ ก็คือคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็คือจะมีการออกแบบมานะคะหรูหราเลยนะคะ ถึงแม้จะเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะ แต่ว่าฟังก์ชันอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ การเครื่องเล่น วี ซี ดี นะคะ ระบบวิทยุ ระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติแล้วนะคะ แล้วก็จะมีช่องเก็บของนะคะ นะคะ เป็นระบบเปิดแบบนี้นะคะ แค่กดแล้วก็จะเปิดเองอัตโนมัติเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นนะคะ อีกหนึ่งจุดของ โตโยต้า แคมรี่ นะคะ ส่วนเกียร์นะคะ เป็นหัวเกียร์แบบนะคะ สีลายไม้น้ำตาลนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะคะ เป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารที่น่าใช้งานนะคะ ราคาคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะคะ กับราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครๆก็จับต้องได้นะ คันนี้นะ อ่า ไม่ใช่ว่าต้องเป็นผู้บริหารเท่านั้นถึงจะได้ขับแคมรี่นะคะ พนักงานที่มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ก็สามารถเช่าซื้อคนนี้คันนี้คนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำนะ ใครอยากได้ชื่นชอบตามหารีบๆเลยนะคะ ได้รถหรูแบบนี้ไปใช้งานบอกไว้เลยว่าขับดูดีมีภูมิฐานแน่นอน ส่วนเบาะนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะ ครีมนะคะเบาะสีเบจนั่นเองนะคะ ปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ ทั้งสองคู่หน้าเลยนะคะทั้งหนึ่งคู่หน้าเลยนะคะ สภาพนี้ใหม่ๆนะคะ เบาะไม่ช้ำสภาพพร้อมใช้งานจริงๆนะคะ อีกยาวๆเลยคนที่ นะคะ มองหาอยู่ตามหาชื่นชอบตัวนี้นะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ ตรงนี้ห้ามพลาดจริงๆ รีบๆโทรหาน้องจ๊ะจ๋าเลยรีวิวไว้วันที่สามนะคะ วันที่สามเดือนแปดนะคะ ใครเห็นคลิปนี้แจ้งเตือนนะคะ รีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยยินดีช่วยเหลือทุกคันดันทุกเคส อยากซื้อสดอยากจัดไฟแนนซ์นะคะ มาคุยกันได้เลยหน้างานหรือโทรมาสอบถามรายละเอียดอื่นๆก่อนได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของประตูด้านหลังนะคะ เวลาเปิดนะคะ มีไฟส่องเท้าให้ด้วยนี่นะคะ ตรงนี้เวลาเราเปิดนะคะ ไฟก็จะเปิดเองอัตโนมัติเลย แล้วก็แผงประตูด้านข้างสภาพก็ใหม่พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ในส่วนของ นี่มีช่องเก็บเหรียญให้ด้วยนะคะ ที่พักแขนนะคะสำหรับประตูด้านหลังนะคะพรมนะคะพรมเป็นพรมเนี่ยติดมาจากตัวรถเดิมๆเลยนะคะ สีดำได้ไปพร้อมกับตัวรถเลยลูกค้านะคะ ไม่ต้องไปซื้อติดเองนะคะ ตรงนี้เรามีไปพร้อมกับตัวรถเรามีให้เลยนะคะ ทั้งหมดแล้วก็ในส่วนของ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตรงนี้ใหม่สวยกว้างนั่งสามคนได้สะดวกสบายนะคะ ไม่แออัดแน่นอนนะใครชื่นชอบใครอยากได้นะห้ามพลาด ตรงกลางนะคะ จะมีที่พักแขนแล้วก็ที่วางแก้วน้ำได้สองแก้ว แก้วกาแฟได้สองแก้วนะคะ แล้วก็สำหรับที่นะคะช่อง ไปยื่นเก็บสัมจับเก็บสัมอ่าหยิบสัมภาระด้านหลังได้ก็มีนะคะเขาเรียกว่าเหมือนประตูโดเรมอนเลยนะคะ ตรงนี้ ใครอยากเป็นเจ้าของรถหรูนะคะ สไตล์ผู้บริหารก็เป็นได้นะ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะ คันนี้แล้วเรามาดูในส่วนของรายละเอียดด้านหลังกันว่าคันนี้สวยยังไงและก็ใหม่ขนาดไหนนะคะ มาดูกันเลย อ่ะเรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านหลังน้องจ๊ะจ๋าเปิดฝาท้ายกระโปรงไว้แล้วนะ ตรงนี้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ สวยมากเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ยาวมาถึงตรงที่ฝากระโปรง แล้วก็สัญลักษณ์ สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ แล้วก็มีโลโก้ของ โตโยต้า แล้วก็ขอบโครเมียมยาวไปถึงด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะคะ แล้วก็คำว่า แคมรี่นะ เรามาดูที่เก็บสัมภาระนะคะ นี่บอกไว้เลยว่าใส่ของได้เยอะมากนะคะ ได้เป็นพรมนะคะ ตรงนี้ถ้าซื้อนะคะ ถ้าถ้าจากร้านมาเลยนะ จ๊ะจ๋าว่าทั้งทั้งทั้งคันเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าพัน กว่าบาทแน่นอนนะคะสำหรับพรมนะคะการการรองแบบนี้ <coughs> ขออภัยค่ะ แล้วก็ ในส่วนของ ด้านล่างนะคะ จะมีที่เก็บล้ออะไหล่นะคะ แล้วก็มี โฟมนะคะ ใส่ล็อกวัสดุอย่างดีเลยนะคะ กัน นะคะ กระแทกแล้วก็เสียงนะคะ รบกวนถึงไปถึงห้องผู้โดยสาร ตรงนี้สมกับรถสไตล์ผู้บริหารนะคะ จริงๆนะคะใครจะรู้นะคะว่ารถสไตล์ผู้บริหารนะคะ โตโยต้า แคมรี่ ในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พนักงานเงินเดือนนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ธรรมดานะคะ ไม่ต้องเป็นผู้บริหารเราก็สามารถจับจองและเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ บอกไว้เลยคุ้มจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่า maintenance ค่าบำรุงรักษานะคะของ โตโยต้า เนี่ยนะคะ ถูกอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องดูแลรักษาเลยนะคะ แต่ว่าเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ ใครที่ชอบความเร็วความแรงนะคะ ตรงนี้ก็ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ แต่ว่าถ้าจะถามว่าเรื่องประหยัดน้ำมัน หรือว่าอะไรก็ ก็ก็จะไม่ประหยัดน้ำมันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ ก็ตามอัตราการเร่งนะคะ แล้วก็อัตราเครื่องนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ หัวใจหลักสำคัญของรถคันนี้กันค่ะ นี่น้องจ๊ะจ๋าเปิดฝากระโปรงมาแล้วนะคะ ฝากระโปรงเป็นกระบอกโช้คไฮดรอลิกนะคะ แค่แค่กดเปิดนะคะ จากด้านในแล้วก็ปลดล็อกด้านนี้นะคะ เราไม่ต้องใช้แรง ยกเลยนะคะ ระบบโช้คนะคะ กระบอกโช้คตรงนี้ก็จะ เปิดให้เราเองโดยอัตโนมัตินะคะ save แรงของเราไปด้วย คุณผู้หญิงก็สามารถขับได้เนาะก็คือนะคะเครื่องยนต์คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ ตัว G เครื่องเบนเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดแก๊สมาก่อนนะคะ ดูสภาพเครื่องยนต์แน่นๆหนึบๆนะคะ สภาพเครื่องยนต์ดีสวยเดิมมากทั้งคันจริง ๆนะคะ ใครชื่นชอบใครอยากได้เป็นเจ้าของนะคะ ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลย บริษัทเพชรยนต์เปิดทุกวันอยากมาทดลองขับรถตัวจริงนะคะ เข้ามาได้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของ เม็ดอาร์คนะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีรอยโป๊สี ไม่มีรอยพ่นสีนะคะ อันนี้เดิมๆจากโรงงานนะคะ รอยน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีรอยขยับนะคะคานหน้าไม่มีโดนชนนะคะ รอบตัวรถคันนี้นะคะ เดิมทั้งคันรับประกันเลยนะคะ บอกไว้ก่อนว่ารถสวยนะคะหรู ดูดีนะคะ สไตล์ผู้บริหารในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ใครก็จับต้องได้ ใครก็เป็นเจ้าของได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ยินดีต้อนรับ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ มาหาจ๊ะจ๋าได้เลย ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าอยากซื้อสดหรือว่าอยากจัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ขอให้รายได้ cover ค่างวดค่ะ สองเท่าของค่างวดหรือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ก็สามารถเช่าซื้อคนเดียวได้ค่ะสำหรับวันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าทำคลิปรีวิวรถสวยๆให้ดูทุกวันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ